สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับคุณครูประภัสสรอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนไปเรียนเรื่ององค์ประกอบของดนตรีสากล เย้ เราจะได้เรียนรู้กันนะคะว่า องค์ประกอบดนตรีสากลมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย นักเรียนรู้ใช่ไหมคะว่ากว่าเราจะ ปั่นจักรยานได้ เราต้อง มีจักรยานที่มีองค์ประกอบที่ครบ มีล้อ มีแฮนด์ มีโซ่ แล้วก็มีที่พักเท้าในการปั่น หรือการที่นักเรียนอยากจะ วาด snowman ตัวนี้ใช่ไหมคะ snowman ก็ต้องมีลำตัว มีหัว มีตา มีจมูก และมีปาก มีแขน เราก็จะได้ snowman ที่สมบูรณ์แบบในรูปแบบนี้ เช่นเดียวกันกับดนตรีค่ะนักเรียน การที่เราอยากให้ดนตรีหรือบทเพลงนั้นมีความสมบูรณ์ครบถ้วน เราก็ต้องทำให้ดนตรีนั้น มีองค์ประกอบดนตรีที่สมบูรณ์แบบ และเราต้องรู้จักองค์ประกอบดนตรีนั้นด้วยนะคะ
โดยองค์ประกอบของดนตรีสากล หลักๆมีทั้งหมด 6 อันนะคะนักเรียน คือ 1. เสียง 2. จังหวะ 3. ทำนอง 4. เสียงประสาน 5. สีสันของเสียง 6. คีตลักษณ์ แต่ละอันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย 1. เสียงหรือโทนในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน เสียงถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็คือเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่กระทบกัน แล้วก็ล่องลอยไปในอากาศอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเราจะแยกง่ายๆระหว่างเสียงที่เกิดอย่างสม่ำเสมอกับเสียงที่เกิดไม่สม่ำเสมอก็คือ เสียงที่เกิดสม่ำเสมอเช่น การที่เราเอามือตีโต๊ะ เราก็จะได้ยินเสียงแบบตึ้ง ตึ้ง ตึ้ง แต่ถ้าเป็นเสียงที่ไม่สม่ำเสมอหรือเรียกว่าเสียงรบกวนหรือ noise เกิดจากการ สั่นสะเทือนที่ไม่สม่ำเสมอ เช่น การเลื่อยไม้ จะคลืดคลืดคลืดไปนะคะนักเรียน และเดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะว่าเสียงที่เกิดอย่างสม่ำเสมอและเป็นเสียงดนตรีนั้นเป็นแบบไหน จังหวะหรือ rhythm ในภาษาอังกฤษนะคะ คือการเคลื่อนไหวที่สม่ำเสมอโดยในทางของดนตรีนะคะ จังหวะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ โดยจังหวะจะเป็นตัวกำหนดความช้า ความเร็ว หรือ เป็นการกำหนดอารมณ์ของเพลงได้ค่ะ ถ้าเราร้องเพลงหรือเล่นดนตรีไม่ตรงจังหวะ หรือไม่มีจังหวะในหัวใจนะคะนักเรียน มันจะไม่มีความไพเราะเลย เดี๋ยวคุณครูจะลองให้นักเรียนได้ดูตัวอย่าง จังหวะเร็วและจังหวะช้านะคะ 3. ทำนองหรือเมโลดี้ในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน ก็คือการเคลื่อนที่ของเสียงที่มีความเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงยาว หรือเสียงสั้น โดยจะเป็นการเคลื่อนที่หรือจะเป็นเสียงเพลงจากคนหรือ เครื่องดนตรีก็ได้นะคะ โดยทำนองจะมีความแตกต่างออกไปก็ขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์และศิลปินที่จะประพันธ์เพลงออกมานะคะนักเรียน เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างเมโลดี้เพลง ให้นักเรียนลองฟังดูนะคะ 4. เสียงประสานหรือ harmony ในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน เสียงประสานก็คือการที่เสียงของเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องเพลงที่มีระดับเสียงที่ต่างกันหรือมี ระดับเสียงสองเสียงขึ้นไป โดยเสียงที่เปล่งออกมาได้มีความผสมผสานกลมกลืน ฟังแล้วรู้สึกไพเราะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ
You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate I thought of me with someone new. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Oh, I've been shaking, I love it when you go crazy. You take all my inhibitions, baby, there's nothing holding me back. Havana, ooh, na, na. I put my heart is in Havana, ooh, na, na. There's nothing holding me back. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. Despacito. Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Pasito a pasito, stavo.
สีสันของเสียงเพลงนะคะ หรือ Tone Color ในภาษาอังกฤษ ก็คือคุณลักษณะของเสียงที่กำเนิดจากแหล่งเสียงที่ต่างกัน เช่น การที่นักเรียนร้องเพลงกับคุณครูใช่ไหมคะ แต่คุณครูเล่นกีตาร์ให้นักเรียนฟัง นี่ก็คือสีสันของเสียงเหมือนกันนะคะนักเรียน เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก เพราะว่าเสียงร้องเพลงกับเสียงกีตาร์มีโทนเสียงคนละอย่างค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ปรบมือ และคุณครูก็จะให้นักเรียนได้เห็นสีสันของเครื่องดนตรีในแต่ละชนิดนะคะ ไปดูกันเลย และองค์ประกอบสุดท้ายขององค์ประกอบดนตรีสากลนะคะนักเรียนคือ คีตลักษณ์หรือฟอร์มค่ะ โดยให้นักเรียนคิดง่ายๆนะคะ มันคือรูปแบบในการเล่นดนตรีค่ะ หรือรูปแบบในการร้องเพลง หรือรูปแบบของเสียงเพลงค่ะ โดยเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะนักเรียน เพราะว่าจะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์คล้อยตามดนตรีตามที่ผู้ประพันธ์และศิลปินตั้งใจเอาไว้นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรื่ององค์ประกอบของดนตรีสากล ตอนนี้ครูก็จะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ องค์ประกอบของดนตรีสากลมีทั้งหมด 6 องค์ประกอบนะคะ ได้แก่ เสียง จังหวะ ทำนอง เสียงประสาน สีสันของเสียง และคีตลักษณ์ค่ะ โดยองค์ประกอบเหล่านี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าไม่มีองค์ประกอบเหล่านี้นะคะ เพลงจะบรรเลงออกมาอย่างไม่สมบูรณ์ค่ะ และทำให้เรารู้สึกว่ามีส่วนที่ขาดหายไปนะคะ เมื่อนักเรียนรู้แล้วนะคะว่าองค์ประกอบของดนตรีสากลมีอะไรบ้าง คุณครูก็จะให้การบ้านคือ ให้นักเรียนทำใบงานกิจกรรมการเรียนรู้ที่ 1.2 คือให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดองค์ประกอบดนตรีสากล พร้อมตกแต่งให้สวยงามนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ